สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ สวัสดี ญาติธรรมทุกท่านนะครับผม วันนี้อาจารย์ มี FC อยากให้อาจารย์เอาเรื่องของตัวเองมาเล่า คือ แม่ เป็นโรคกล้ามเนื้อล้าตัวโดยฉับพลันเป็นมานานหลายปีแล้วนะครับ เป็นมานานหลายปีแล้ว แล้วก็มันเป็นจังหวะชีวิตนี้ที่อาจารย์ไปเหมาพระ คือยังไม่ได้ทันได้โพสต์นะ แต่อาจารย์รู้ว่าพระองค์นี้ดีก็คือพระหลวงปู่ดูนะครับ คือพระสมเด็จปางประธานพรหลังยันเถาะนะครับ ปี 20 นะครับ คืออาจารย์ได้มาองค์เดียว อาจารย์ก็เลยเอาให้เขาไปนะครับ ก็คือ โอ้ เล่าประวัติก่อนดีกว่า ไม่เอา เดี๋ยวประสบการณ์อย่าง FC เอาไว้ก่อน คืออาจารย์ก็เลยทำคลิปนี้มา อาจารย์ก็เลยทำคลิปนี้มาเผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่เจ็บป่วยอยู่ แล้วก็คนที่อยากชีวิตเนี้ยอยากมีเรื่องโชคดีบ้างนะครับ อาจารย์ก็เลยรวบรวมประสบการณ์เนี่ยจาก FC เนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นอะไรที่แปลกใหม่ เพราะว่าบางคนเนี่ยคือเช่าไปเนี่ยคือไม่ได้ขึ้นคอ จะกลัดเสื้อเฉพาะวันที่ วันสำคัญสำคัญไปสอบสัมภาษณ์งาน ไปประชุมใหญ่ไปอะไรต้องการความมั่นใจ ต้องการความมั่นใจนะครับ พระองค์นี้ตอบโจทย์นะครับ พระสมเด็จ พิมพ์ประธานพรนะครับ หลังยันเถาะเนี่ยเป็นพระที่หลวงปู่สร้างปี 19 นะครับเอ้ยโทษทีปี 20 นะครับ ปี 20 นะครับ พิธีดีมากๆเลยนะครับ จะมีอยู่ 3 เนื้อ 1 เนื้อดิน 2 เนื้อผงน้ำมัน 3 เนื้อผงพุทธคุณก็คืออันนี้นะครับ เนื้อผงพุทธคุณก็คือเนื้อโขลกเขาเรียกว่าเนื้อโขลกนะครับ ก็คือ ผสมผงพุทธคุณเนี่ยด้วยการโขลกตำนะครับ ผงพุทธคุณทั้งหมดเนี่ยรวมกันนะครับ คือเนื้อนี้จะหายากแล้วก็เพราะว่าส่วนผสมเนี่ยมันเยอะ ผงพุทธคุณเนี่ยมันเยอะนะครับ เนื้อนี้อัดแน่นเปี้ยเลยนะครับ บางคนเนี่ยคือหลวงปู่กำชับไว้เลยนะครับว่าพระพิมพ์เนี้ย เอาไปแช่น้ำทำน้ำมนต์ได้เลย ฟังให้ดีนะ เอาไปแช่น้ำทำน้ำมนต์ได้เลย ศักดิ์สิทธิ์มาก ท่านบอกเลยว่า พระของข้าเนี่ยสมเด็จองค์เดียวเนี่ย ก็พอแล้ว เข้าใจไหมฮะ พระของข้าสมเด็จองค์เดียวก็พอแล้ว สุดยอด สุดยอดมากๆนะครับ พระพิมพ์นี้เดี๋ยววันพุธนะครับ อาจารย์จะไป ทำบุญที่วัดสแกนะครับ คืออาจารย์จะแบ่งปัจจัยส่วนหนึ่งเนี่ยไปทำบุญ เพราะว่าช่วงนี้คน คือจริงๆแล้วช่วงนี้มันโควิด แล้วก็คนไม่ค่อยเข้าวัด อาจารย์ก็อยากจะแบ่งปัจจัยส่วนหนึ่งไปทำบุญกับคุณปู่ดูนะครับ คุณปู่ดูไปทำนุบำรุงวัดนะครับ ก็คือเอาออกมาขายคือราคาไม่แรงนะครับ ราคาเบาๆแต่เป็นพระที่เนื้อหายาก และก็เห็นผลได้จริง พระรุ่นนี้นะครับด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันเถาะนะครับด้านหลังเนี่ยตรงนี้นะครับเห็นไหมจะเป็นยันเถาะต้นตำรับเนี่ยเป็นยันเถาะของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคซึ่งท่านเอาไว้รักษาโรคนะครับท่านจะเอาใบพลูเนี่ยมาวางไว้บนท่านจะเอาใบพลูเนี่ยมาจานยันเถาะ ยันนี้นะครับยันเถาะเนี่ยเอามาจานแล้วก็วางไว้บนคนไข้ นะครับแล้วก็เป่าพวดนะครับ หายเลย หายเลย คนไหนเป็นโรคร้ายเป็นอะไรนี่หายเลยนะครับและคนไหนเนี่ยโดนของโดนคุณไสยเนี่ย ไปวูกระเด็นออกไปหมดเลยนะครับคือศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์มากเอาไปว่าวันพุธนี่ <laughs> กูไปทำบุญสองที่ ตั้งใจจะไปทำบุญตั้งใจจะไปตักน้ำพระพุทธมนต์นะครับ เอาไว้ส่งน้ำพระคำตั้งใจจะไปวัดหลวงพ่อปาน หลวงพ่อจงนะครับแล้วก็หลวงปู่ดู วัดตูมวัดใหญ่ชัยมงคล วัดพนัญเชิงอะไรเงี้ยครับคือรวมให้ครบ7วัดแต่ไม่รู้ว่าจะได้กี่วัดคือพยายามให้ได้เต็มที่นะครับคือตั้งใจจะไปทำบุญใหญ่ ก่อนที่จะเอาน้ำมนต์ทั้งหมดเนี่ยมาส่งน้ำพระคำที่วัดป่าพระยิ้มนะครับวันที่28นะครับ วันที่28นะครับเวลาอาจารย์ไป ตักน้ำพุทธมนต์เนี่ยอาจารย์ก็จะแบ่งปัจจัยส่วนหนึ่งเนี่ยไปทำบุญให้ครบพยายาม ให้ครบแบบ9วัดนะครับแต่ไม่รู้ว่า แต่จริงๆแล้วอาจารย์มีน้ำมนต์อยู่แล้วแต่อาจารย์อยากทำบุญใหญ่ เพราะว่าการแจกโรงทานของอาจารย์เนี่ยคือมันเป็นจังหวะช่วงโควิดอุปสรรคมันเยอะคืออยากให้การทำบุญเนี่ยมันราบรื่นนะครับอาจารย์ก็จะไปตักน้ำมนต์เนี่ยหลายๆที่เนี่ย และก็ทำบุญกับครูบาอาจารย์เนี่ยทุกพระองค์นะครับทุกพระองค์ อาจารย์เนี่ยบอกเลยนะครับว่าพระชุดนี้นะครับเลี่ยมพลาสติกหรือเลี่ยมทองขึ้นคอ เจาะรูด้านหลังหน่อยนึงเจาะรูด้านหลังทำไมครับเพราะว่าด้านหลังเป็นยันเถาะ เป็นยันที่รักษาโรค เป็นยันที่ ถอนของถอนคุณไสยอาจารย์พูดไปในคลิปก่อนแล้วนะครับว่าพระผงหลวงปู่ดูทุกชนิดนะครับแม้กระทั่งลูกอมนพรัตน์นะครับลูกอมเนื้อโคก สามารถถอนของถอนคุณไสยได้หมดเลยนะครับ ยันนี้ยันเถาะเนี่ย ต้นตำรับเนี่ยหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอาจารย์บอกศักดิ์สิทธิ์โคตรศักดิ์สิทธิ์โคตรนะครับอาจารย์บอกไว้เลยว่า จะขึ้นคอหรือวางบนหิ้งที่พระก็ได้แต่อาจารย์แนะนำเลี่ยมก่อน อาจารย์แนะนำเลี่ยมก่อนและวันไหนที่แบบ second date แบบสมมุตินะครับหรือวันไหนที่ต้องการกำลังใจ ต้องไปเจอลูกค้าไปสอบสัมภาษณ์งานไปเจอผู้ใหญ่ไปเจออะไรเงี้ย ห้อยไปสักองค์ห้อยติดตัวไปสักองค์ อาจารย์จะบอกเลยนะครับว่า ความมั่นใจในล้นปรี่ จิตเนี่ยจะแน่วแน่และเข้มแข็ง เข้าฌานได้ง่ายนะครับ อาจารย์จะบอกพระผงหลวงปู่ดู่ทุกรุ่นเนี่ยโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับ พระสมเด็จปางประทานพรเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าเข้าฌานง่าย เพราะท่านสร้างมาเพื่อแบบนี้ และยิ่งเป็นพระผงหลวงปู่ดู่นะครับโอ้โห ใส่สวดมนต์ไหว้พระ ใส่กรรมฐาน ใส่นั่งสมาธิ อาจารย์จะบอกว่าอู้ดีมากๆ ดีมากๆนะครับ พระชุดนี้นะครับ พระชุดนี้เนี่ยอาจารย์จะบอกว่า หลวงปู่เนี่ย ได้ แช่น้ำมนต์เป็นบางองค์นะครับ น้ำมนต์เนี่ยของท่านเนี่ยเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ คือไม่ว่าจะแช่หรือไม่แช่เนี่ยอาจารย์ก็จะบอกว่า ถ้าเหลืองๆนะ ถ้าเหลืองๆนะเป็นคราบๆเนี่ยก็คือแช่น้ำมนต์ของท่านก็คือแช่น้ำชานะครับ คือก็จะ limited edition นะครับ คือ ยิ่งแช่น้ำมนต์เนี่ยพระธรรมธาตุจะเสด็จมาง่ายนะครับ พระธรรมธาตุจะเสด็จมาง่ายนะครับ คืออาจารย์บอกไว้นะ เก็บไว้วางบนหิ้ง เก็บไว้ขึ้นคอ เก็บไว้เวลาไปหาลูกค้า ไปหาผู้ใหญ่เนี่ย หรือพ่อแม่เราแบบแก่เฒ่ามาต้องเจ็บป่วยแน่ๆ แขนขาไม่มีแรงเป็นโรคหัวใจเนี่ยอาจารย์จะบอกไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ เก็บไว้ให้ผู้ใหญ่สักองค์ เป็นพระดีๆนะครับ เนื้อโขลกไม่เหมือนกับเนื้อปูนไม่เหมือนกับเนื้อผงน้ำมันนะ ไม่เหมือนนะ อย่าเปรียบเทียบกันนะ ราคาต่างกันแต่อาจารย์นะเอามาขายถูกๆ เพราะอาจารย์จะไปทำบุญตักน้ำมนต์ที่อยุธยา นะครับ อาจารย์ตั้งใจว่าปัจจัยเนี่ยกูจะหยอดทุกวัดที่กูไป อย่างนี้ มาพูดถึง ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์เนี่ยของท่านเนี่ยคือมีทั้งรักษาโรคโชคดีและแคล้วคลาด เอาเรื่องแคล้วคลาดก่อน คือมีคุณครูคนหนึ่งอันนี้ประสบการณ์ที่เล่ากันมานะ มีคุณครูคนหนึ่งชื่อคุณครูอนงนะครับ คือแกนั่งทำงานอยู่ แล้วโจรเนี่ยตั้งใจจะมาชิงทรัพย์สร้อยทองแกนะครับ แล้วแกก็ห้อยพระองค์นี้อยู่ แกนั่งทำงานอยู่ข้างล่าง โจรนี่บุกปรีเข้ามานะครับ แล้วก็แกเห็นแล้วก็ต่อสู้กัน โจรนี่จ้วงมีดจับจับจับ ผัวได้ยินนะครับ วิ่งลงเข้ามาช่วย ปรากฏว่าโจรตกใจวิ่งหนี ถลกเสื้อขึ้น ตัวไม่เป็นรอยเลย ตัวไม่เป็นรอย จ้วงจับจับจับ ไม่เป็นอะไรเลย สุดยอดไหมฮะ นี่คือประสบการณ์จริงที่คนอยุธยาเนี่ยรู้กัน คือเหนียวโคตร เหนียวโคตรพระปางนี้เลย นะครับ ประสบการณ์ที่สองเนี่ยเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงคือ FC วิจารณ์อาจารย์เอาเรื่องนี้มาเล่าสิ แม่หนูเนี่ย เมื่อกี้อาจารย์พูดเท้าความไปแล้วนะ ว่าแม่เขาเนี่ยจากเป็นโรคกล้ามเนื้อล้าตัว แกเป็นผู้จัดการแบงค์นะแกทำงานหนัก เป้าสูง KPI โหด แขนล้า แม่นี่ตัดนมไปแล้วข้างหนึ่งนะ อีกข้างหนึ่งเนี่ย มีก้อนเนื้ออยู่ ลูกซื้อให้แม่ของขวัญวันเกิด ผ่านไป2 ปีสมัยก่อนเนี่ยแม่แก เดินแบบ walker นะครับเหมือนไม้เท้า walker กลับ กลับกลับ ทุกวันนี้ ไม่ต้อง เดินจับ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  <laughs> ภูมิใจ ภูมิใจ ภูมิใจที่ให้ของขวัญวันเกิดแม่ โอ้ยไม่ธรรมดานะครับคือ feeling นี้คนไม่เข้าใจหรอกแต่คนที่กตัญญูรักแม่จะเข้าใจนะครับคือการที่เห็นคนที่เรารักแล้วเดินเหินได้อะ ไม่มีช่องอื่นมาทำอย่างนี้นะครับเพราะไม่มีใครมาเล่าประสบการณ์ FC ให้ฟังแต่อาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ขายพระมา10 กว่าปี แล้วเรื่องต่างๆอาจารย์จดจำแล้วมาเล่า คืออาจารย์อยากให้คนรู้ว่าเฮ้ยในโลกนี้แม่งมันมีของนี้รู้เว้ยมันศักดิ์สิทธิ์มาก มากๆนะครับ ประสบการณ์ที่2นะครับFC เป็นผู้ชายนะคือ แกนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าแกหายใจไม่เต็มปอด คือเขาเรียกอะไรล่ะแกมีปัญหาโรคหัวใจอยู่นะครับคือลิ้นหัวใจเนี่ยปิดไม่เป็นจังหวะ คือเขาเรียกว่าหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะอาจารย์เรียกไม่ถูกหรอก คือประมาณว่าถ้าเขานอนเนี่ย เหมือนแบบปอดเขาจะยุบ แล้วก็ตรงเนี้ยของเขาอ่ะมันจะค้างบ้างไม่ค้างบ้างเขาก็จะอึดอัดอึดอัดนอนไม่ออกเขาก็ต้องมานอน นั่งหลับบนโซฟา เขาเป็นอย่างนี้มาหลายปีนะครับแต่ คือกูลาออกมารักษาตัวเองไม่ได้ ไปหาหมอหมอให้ยามา มาหาอาจารย์อาจารย์ให้พระ เข้าใจไหมฮะ ไปหาหมอหมอให้ยามาไปหาอาจารย์อาจารย์ให้พระ <laughs> นอนหลับฝันดี นอนหลับฝันดี เรื่องจริงนะไม่ได้ขี้โม้นะ หายใจเต็มปอด สมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่า อยู่บ้านเนี่ยก็ต้องเปิดแอร์ตลอดเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ต้องเปิดแอร์ตลอดเพราะหายใจไม่ทั่วท้อง หายใจไม่ทั่วท้อง มันเหนื่อยง่าย เล่นหัวใจปิดไม่เป็นจังหวะ โอ้ลำบากนะครับทุกวันนี้โธ <laughs> ไปเศษๆนะครับ ระบบทางเดินหายใจเนี่ย เข้าสู่ ใกล้เคียงอาจารย์ว่าใกล้เคียงนะ คือมันไม่ได้หาย 100% นะครับแต่มันใกล้เคียงเอ้ยมันเหมือนคนปกติ นี่เป็นประสบการณ์ FC ที่มีค่านะครับ สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆ เรื่องสุดท้าย นี่ตลกมากนะครับตลกมากผู้แทนยา อาจารย์ขายพระชุดนี้ไป3 ปีแต่พระประดู่เนี่ยอาจารย์มีคนจอง มี waiting list เนี่ยส่วนมากอาจารย์ไม่ค่อยได้โพสต์หรอก นอกจากอาจารย์จะเหมาเป็นเหมาเยอะๆ40-50 องค์เนี่ยอาจารย์ถึงจะได้มาโพสต์นะครับ เพราะพระผงหลวงปู่ดู่เนี่ยเป็นพระที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เยอะ คืออาจารย์จะมี waiting list ตั้งแต่พระพรหมพระพุทธเหนือพรหมอะไรเงี้ยมี waiting list เยอะมากเลยนะครับ พระพรหมหลวงปู่ดู่เนี่ยโอ้ยอาจารย์มี waiting list แบบบานตะไทย แต่มันแพง เอามาขายไม่ไหว <laughs> หากินในทั่วอาทิตย์พระพรหมหลวงปู่ดู่ ประสบการณ์สุดท้ายเป็นเรื่องของผู้แทนยานะครับ ผู้แทนยา คือแกจะเปลี่ยนงานบ่อยเพราะว่าแกมีปัญหาดวง เขาเรียกอะไรดวงอริ เข้ากับหัวหน้าไม่ค่อยได้ ไม่รู้เป็นอะไร คือภาษาอังกฤษเก่งคือแกจบเมืองนอก แกจบเมืองนอกนะครับ แล้วแกมาเป็นผู้แทนยา นะครับ แกจบ แกทำงานกับใครไม่ได้เพราะว่าแกเป็นคนคิดเร็ว คือคำบางคำเนี่ยควรเก็บไว้ในสมอง ไม่ควรเอามาพูด แต่แกเป็นคนคิดเร็วแกพูดป้อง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 ไปเลย โดย nature แล้วคนไทยเนี่ยเขาไม่ชอบคนแบบนี้ คือเป็นคนคิดดัง บางอย่างมันควรเก็บไว้ในใจนะครับ แกก็เลย โดน conflict โดนแทงข้างหลัง โดน pressure จากเจ้านายแล้วก็เพื่อนร่วมงานให้ออก คือทำงานเก่งโดดเด่น ระดับสูงๆเนี่ย ฝรั่งต่างชาติเนี่ยชอบแกมาก แต่ถ้าเป็นหัวหน้าคนไทยแกเละ แกต้องถูกออก 2 ปีเปลี่ยนงานที เมื่อเจออาจารย์นี่แบบ ขาดศรัทธาบอกไว้เลย คือไม่เชื่อว่าในโลกนี้จะมีใครช่วยเขาได้ อ่ะอาจารย์ใจเย็น ใจเย็น ไปปล่อยเต่าก่อน2 เดือนนะ2 เดือนนะ เดือนแรก2 ตัว เดือน2 2 ตัว แล้วห้อย พระสมเด็จหลวงปู่ดู หลังยันเถาะ เลี่ยมพลาสติก ไม่สนใจอะไร300เลี่ยมพลาสติก เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง ใส่สอบสัมภาษณ์งาน คือแกก็ได้งานนั่นแหละ แกก็ได้งานแหละ เพราะว่าแกไม่ได้ของานเวิร์นเวิร์กแกเป็น sup นะ แต่แกอายุแบบ40นะ40แกเป็น sup แกไม่ยอมสมัคร manager ไม่เอา เพราะว่า คือรู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องออก อยู่ใครไม่ได้นานก็เลยไม่อยากไปฝากความหวังให้กับองค์กรนะเป็นคนดีอะไว้ง่าย ไม่อยากให้ใครหวังในตัวเองเยอะทำงานตามหน้าที่ไปกินเงินเดือนไปปงแล้วชาติเนี้ยก็เลยสมัคร sup สมัคร sup แกไปทำงานเดือนแรก แม่งรู้ชะตาเลย หัวหน้าไม่สอนงาน คือที่เหลือเนี่ยเป็นเซลล์เป็นเด็กใหม่นะ บริษัทยาเนี่ย ที่เหลือเป็นเด็กใหม่ อายุละอ่อน20กว่า30สูงสุด30ตัวแกใน40คนเดียว แล้วก็มี manager ที่อายุน้อยแก อายุประมาณ37หัวหน้าแกเนี่ยอายุน้อยกว่าแก3 ปี ไม่สอนงานไม่ train งานทำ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 ไป account เธอนะแค่นี้นะพี่ account พี่แค่นี้ไปนะ อ๋อครับครับครับ ก็ต้องทำไง เพราะทำงานละประสบการณ์อ้าวไม่เป็นไรกูมั่วก็ได้ ทำทำทำ เฮ้ย ปรงนะครับโอเค ได้งานมาเดือนแรกเอ้ย สมัครงานไป แกตกงานอยู่ประมาณ3อาทิตย์แต่แกก็ไม่คิดว่าแกจะได้งานหรอกงานเนี้ยแต่แกได้งานภายใน3อาทิตย์ อ่ะดีอย่างน้อยก็อยู่บ้านดีกว่าอยู่คอนโดแล้ววะก็ไปทำงานก็มาทำงาน ก็ยังไม่เชื่อพุทธคุณของปู่ดูไม่เชื่อ ปรากฏว่า พอครบ1 เดือนหัวหน้าแม่งออกหัวหน้าแม่งออก มองตาแป๋วลูกน้องเอาทำไงวะ ฝรั่งมันไม่สนใจนะครับฝรั่งไม่สนใจนะหัวหน้าระดับ GM ใหญ่แม่งไม่สนใจนะมันปล่อยคนไทยทำงานกันเองทำไงไหมฮะอ้าว The show must go on ประสบการณ์กูท่วมท้น10 กว่าปี ตอนนี้40แล้วอ้าวมา ช่วยกันพวกเราช่วยกัน sales team นี่6คน ทุกครั้งที่ลูกน้องเนี่ยไป present เนี่ย เขาจะเป็นคนช่วยปิดจบปิดจบปิดจบให้ แต่ง quotation ให้ เสนอ option ยาแต่ละล็อตแต่ละล็อตแต่ละล็อตให้ลูกค้า คุยเรื่อง credit term กับ ฝรั่งให้ ลูก เจ้านี้ต้องพิเศษนะครับ ฝรั่งก็งงๆ ปัญหาคือหัวหน้าเก่าเนี่ย แกมาสาย marketing แกไม่ใช่มาสาย sales แก hard sell ไม่เป็น แต่พอซุปคนนี้แก hard sell มาตั้งแต่เรียนจบ มันเข้ากับลูกค้าได้ มันเข้ากับ ทีมงานได้ พอครบ3 เดือน เชื่อไหมครับ เขาถูกโปรโมทเป็น manager โดยที่เขางงๆ คือกูไม่ได้แสดง performance อะไรเลย คือกูทำงานยุ่งๆ เหมือนเดิมจากบริษัทเก่า พอมาบริษัทใหม่ กูไม่ได้เตรียมอะไรเลย กูไปเนียนๆ เพราะกูทำเป็นอยู่แล้ว เพราะว่ามี manager เหมือนไม่มี manager คนเก่า เพราะเขามาสาย marketing เขาไม่ได้มาสาย hard sell คุยกับลูกน้องไม่เคยเข้า วันๆ เอาแต่จิก โคตรเครียดเลยนะครับ1 เดือนแรกที่อยู่ด้วยกันจิกอยู่ไหน อยู่กับใคร อยู่ลูกค้าไหม ไปกับใคร แวะไหนไหม รีบกลับไหม ต้องกลับนะ กลับก่อนก่อนเข้า ก่อนกลับบ้าน ต้องเข้าออฟฟิศมาตอกบัตร โอ้ย กูนึกว่าบริษัทเป็น กูนึกว่าได้หัวหน้า manager เป็นคุณครูฝ่ายปกครอง แม่งจิกทุกเม็ด พอมันออกลูกน้องเฮ้ สบายใจ เหมือนถูกหวยครับ ชีวิตแบบ เจ้านายรักอุ้ย you นี่ strong performance นะเนี่ย you นี่ very good very good <laughs> เนี่ย my team เลยนะเนี่ย you เนี่ยคือหัวหน้าแบบสุดยอดมากเลย ลูกน้องรักใคร่เพราะมาสาย hard sell เหมือนกัน สั่งงานโดยไม่มีความรู้เนี่ย เป็นหัวหน้าคนเจ้าคนนายคนไม่ได้นะครับ จากคนที่ไม่เคยไหว้พระ จากคนที่ไม่เคยทำบุญนะครับ ตามทำบุญอาจารย์ดิ๊ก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 ทุกเดือนทุกเดือน คือแบบเงินเดือนขึ้นแบบ คือมันเงินเดือนขึ้น เพราะตำแหน่ง manager เนี่ยตำแหน่งขึ้นอีก10,000กว่าบาท ประมาณ 17,000 ค่าแบบ สวัสดิการพิเศษอะแม่งบานเตบานตะไทยเลย คือชีวิตแม่งจากเปลี่ยนอะ จากอยู่คอนโด สตูดิโอ one bedroom เริ่มซื้อ ทาวน์โฮม ด้วยพระองค์เดียวอาจารย์บอกไว้เลย หลวงปู่ดู่นะครับ พระเปลี่ยนชีวิตนะครับจำอาจารย์ไว้นะ พระเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนโชคชะตา ด้วยแรงบุญที่เราสร้างจำคำอาจารย์ไว้นะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ สนใจบอกกันมานะ